ก็จะมีสถานการณ์โรคระบาดโรคติดต่อขึ้นมานะครับ ทีนี้ทำให้ประชาชนหรือแรงงานต่างๆนะครับทยอยกลับสู่ภูมิลำเนานะครับ บางคนก็ติดเชื้อมาบางคนก็กลับมานะครับ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด
เรียนรู้ทางด้านเมล็ดพันธุ์นะครับทักษะ นะครับนะครับที่สามารถนะครับ เป็นอาหารในครัวเรือนแล้วก็เป็นยานะครับทางด้านสมุนไพรข่าทุก
นะครับผมนายอุทัยไทยคมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับ ก็อยากสอบถามในเรื่องการทำงานอุปสรรคนะครับ อุปสรรคมันจะมีไหมครับ อุปสรรค
ปัญหาอุปสรรค
ในในด้านพื้นดินอย่างหนองโนนะครับ เป็นดินทราย ครับเป็นดินทรายแน่นนะครับ เวลาหน้าฝน มันจะแฉะนะครับพืชจะตาย
ทางหนองโนนะครับเป็นทรายนะครับเป็นทรายละเอียดเมื่อมีน้ำมีฝนมานะครับทรายก็จะไหล อันนี้พื้นที่นะครับพื้นที่นะครับเราก็ต้องจัดปรับปรุงพื้นที่ นะครับให้ให้เป็นที่โคกที่สูงหน่อยนึงนะครับแล้วก็จัดระเบียบนะครับระเบียบแปลงนะครับให้ให้เหมาะสมในพื้นที่นะครับเพราะว่าดินทรายนะครับถ้าเป็นทรายละเอียดนะครับถ้ามีฝนมีน้ำมานะครับก็จะเกิดการไหลเซาะนะครับต้องทำทางระบายน้ำหรือนะครับทำให้เป็นเนินสูงนะครับถึงจะ มีการปลูกพืชได้ครับผม